ธนัชชัย วชิรศักดิ์หรือนัทแฟนพันธุ์แท้องค์พ่อจตุคามรามเทพ อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมประจำสภาผู้แทนราษฎร ถือฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงสักการะไหว้ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช พร้อมบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพ ในวันที่พระอาทิตย์ทรงกรดและทำพิธีกรรมอาบน้ำมนต์พิธีสะเดาะเคราะห์ณวัดเทพนมเชือดถ้ำพระราหู เปิดดวงรวยล้างสิ่งไม่ดีตามความเชื่อในตำนานเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ครับผมนัทแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามที่มาที่ไปของการเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจตุคามหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ตอนนั้นผมไปแข่งในรายการแฟนพันธุ์แท้ครับแล้วก็ได้แชมป์ ตอนจตุคามรามเทพในปี 50 หรือปี 2007 ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ทำไมถึงศรัทธาในตัวจตุคามรามเทพอะคะ
จริงๆผมแค่ลองเอาพระท่านก็คือพระพุทธสิหิงค์ขององค์จตุคามมาอธิษฐานว่าถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยขอให้ผมได้แข่งรายการแฟนพันธุ์แท้นะซึ่งตอนนั้นรายการแฟนพันธุ์แท้ดังมากแล้ว
อืม
ผมก็ได้แข่งโดยที่ผมไม่ได้สมัคร
อืม
ไม่ได้ส่งใบสมัครเลยไม่ได้มีการส่งอีเมลใดทั้งสิ้นฮะก็มีคนที่อยู่ใน ที่รับคัดเลือกอ่ะเขาได้แข่งอยู่แล้วแล้วเขารู้จักผมเขาบอกว่า
อืม
ตัวแข่งมันขาดไปคนนึง
อืม
ลองมาให้ รายการเขาดูหน่อยซิเผื่อเขาจะคัดเลือกไปแข่งอะไรเงี้ยซึ่งณวันนั้นน่ะมันมีคนคอยไปสมัครอ่ะ
ค่ะ
2,800 กว่าคนอ่ะ
อืม
เขาไม่เลือกเขาเลือกผม
อืม
ประมาณนั้นแล้วผม
ซึ่งตัวเรามีความศรัทธากับองค์ท้าวจตุคามรามเทพมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
เอาจริงๆนะวินาทีนั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่มีเลย
อืม
ตอนนั้นน่ะเพียงแค่ลองว่าถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ
อืม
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 ก็ให้ผมได้แข่งแฟนพันธุ์แท้สิ
อืม
และให้ผมชนะสิถ้างั้นผมจะเชื่อ
แล้วเรารู้เรื่องราวเขาได้ยังไงอะคะ
ในความรู้ของเราอะ
เออ
ผมตอนนั้นผมเป็นพนักงานในบริษัทของหนังสือกรุงสยาม
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนังสือที่นำเอาเรื่องราวขององค์จตุคามรามเทพเนี่ยมาตีพิมพ์ครั้งแรก
อืม อ
อืม
ผมก็เลยได้เป็นคนที่ได้อ่านประวัติแล้วก็เป็นคนได้ถ่ายภาพได้เห็นภาพ
ืม
ค่ะ
อ่ะฮะ
อืม
เนี่ยนี่คือเรื่อง
ก็เลยได้ทราบเรื่องราว
ใช่ฮะ
จริง ๆ เหมือนตอนนี้ เขาเรียกว่าความนิยมของ องค์จตุคามรามเทพเนี่ย มันดูแผ่วลงไหมคะ?
คือมันแผ่วเพราะการตลาดนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านน่ะท่านไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์น้อยลงไปเลย
อืม
เมื่อการตลาดมันแผ่วเนี่ยกับผมมองกลับว่ามันเป็นส่วนดีในการที่จะพิสูจน์ว่าใครรักพ่อจริง
ค่ะ
แล้วแต่ความที่ท่านเป็นพ่อท่านจะไม่เคยทิ้งเราตอนที่ท่าน
อืม
ต้องกล่าวว่าท่านมาประทับทรงนะผ่านร่างท่านโกผ่องสกุลอมร
อืม
ก็คือท่านมาประทับทรงตอนปีตั้งแต่ปี28จนถึง โกผ่องเสียเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะกล่าวเสมอว่า เมื่อกูรับมึงเป็นลูกกูจะไม่ทิ้งมึงนะเมื่อมึงมีกูไว้จะไม่อับจนเมื่อใดน้ำทะเลยังไม่แห้ง
อืม
มึงมีกูไว้จะไม่อับจนคือท่านก็จะไม่ทิ้งเราถ้าเกิดเรายังระลึกถึงท่านเสมอ
ค่ะ
ครับ
พี่นัทอยู่ในวงการจตุคามนี่มากี่ปีแล้วคะ
แต่เขาบอก
อันนี้ผมทำงานมาในวงการพระเครื่องเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่ปี 38 39 แต่ว่ามารู้จักองค์พ่อจตุคามครั้งแรกเลยประมาณปี 43 44 แล้วก็มาได้แข่งแฟนพันธุ์แท้ในปี 50 ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เขาบอกว่าเหมือนตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมานิยมองค์จตุคามเพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับพระราหูใช่ไหมคะ
จริงๆองค์พ่อจตุคามเนี่ยตอนท่านมีชีวิตเนี่ยท่านชื่อพญาศรีธรรมโศกราช
ค่ะ
แล้วท่านก็เป็นเจ้าของคืออาณาเขตเนี่ยอาณาจักรท่านเนี่ยมีเมือง 12 นักษัตริย์ก็คือตามจังหวัดต่างๆนะฮะถ้าลอง
ค่ะ
search Google ดูว่าจังหวัดใดเป็นเมืองใดนะฮะแล้วก็จะมีดวงตาพญาราหูซึ่งเป็นราหูทั้ง8ทิศ
อืม ค่ะ
นะฮะซึ่งดวงตาพญาราหูเนี่ยเหมือนเป็นโลโก้ประจำองค์พ่อจตุคาม
อืม
นะหลังจากท่านสิ้นแล้วเนี่ยท่านก็มาประทับทรงกับนายกระผ่องเนี่ยนายโกผ่องก็มีการเขียนรูปดวงตาพญาราหูเนี่ยซึ่งท่านกล่าวว่านี่แหละเป็นบริวารของกู
ค่ะ
พระราหูทั้ง8ทิศเนี่ยนะครับแล้วก็เมือง12นักษัตริย์เพราะฉะนั้น
ค่ะ
องค์จตุคามจึงมีโลโก้เป็น12นักษัตริย์อยู่ข้างในแล้วมีราหู8ทิศเนี่ยอยู่ข้างนอกเป็นโลโก้ประจำตัวท่าน
วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่มา ถ้ำพระราหูจังหวัดนครศรีธรรมราชกับการทำพิธีอะไรยังไงคะ
ใช่เกี่ยวข้องกันเนื่องจากว่าตอนที่องค์พ่อท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านชื่อพญาศรีธรรมโศกราชและในตอนนั้นเนี่ยเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองที่ท่านปกครองก็เกิดภัยพิบัติก็คือเกิดโรคห่าเกิดขึ้น ท่านก็มีนิมิตว่าท่านต้องมาทำพิธีที่ถ้ำพระราหูที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเพื่อเป็นการแก้ดวงชะตาเมืองแล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยไปรดประพรมเมืองเพื่อให้ดวงชะตาเมืองเนี่ยกลับ คืนมาเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เป็นปกติ ก็คือถ้ำเนี้ยมีประวัติมาตั้งแต่พันกว่าปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นถ้ำแรก ที่ท่านมีนิมิตว่าอดีตเนี่ยเป็นถ้ำของพระราหูดั้งเดิม
ค่ะ
ฮะข้างในจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณตอนนั้นน่ะ มีการสร้างพระพุทธรูปในการแก้บาปพระเคราะห์ของเมืองซึ่งท่านสร้างพระพุทธรูปไว้9องค์แต่องค์ที่8จะทำหน้าเป็นหน้ายักษ์
ค่ะ
ก็คือทำหน้าเป็นหน้าพระราหู ทำไมถึงต้องทำหน้าเป็นพระราหูใน พุทธประวัติเนี่ยมีการกล่าวว่าอสุรินทราหูเนี่ย มาเคารพพระพุทธเจ้าโดยการที่เข้ามาเข้าเฝ้าแล้วอสุรินทราหูเนี่ย คิดว่าตนเองนั้นมีตัวและวรกายใหญ่จะทำเป็นให้เขาเรียกว่าจะบดบัง รัศมีของพระพุทธเจ้าจึงหมอบคลานเข้ามาแล้วจิตเนี่ยคิดว่าไม่กล้าที่จะเข้ามาพบท่านพุทธเจ้าเนี่ยท่านจึงบอกว่าราหูเจ้าเงยหน้าขึ้นมาเถิด พอพระราหูเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นปลายเท้าของพระองค์ท่านเนี่ยใหญ่กว่าตัวเองอีกนะฮะจึงเป็นรูป พระพุทธเจ้า ปางสายญาติก็คือปางปราบอสุรินทราหู พระองค์ก็เลยทำนายและพยากรณ์ว่าอสุรินทราหูนี่แหละจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
อืม
ก็คือสร้าง พระพุทธรูปมาในหน้าพระราหูก็หมายความว่าองค์อสุรินทราหูเนี่ยจะมาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะตอนนี้เป็นโพธิสัตว์อยู่
ค่ะ
ฮะก็เกี่ยวข้องกัน
อย่างพิธีวันนี้ในเรื่องการอาบน้ำมนต์ในถ้ำพระราหู
ครับ
ก็ถือว่าที่นี่เป็นพิธีที่หาดูได้ยาก
จริงๆพิธีอาบน้ำมนต์มีทั่วไปนะแต่จะทำในที่เนี้ย
ค่ะ อืม
จะยากหน่อยเพราะว่าวันนี้มีการสวดพระปริตร
อืม อืม
แล้วก็ สวดเกี่ยวกับเทวดานพเคราะห์ด้วย
ค่ะ
การสวดพระปริตรเนี่ยจะมีมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลซึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยจะมีเมืองหนึ่งชื่อเมืองเวสาลีหรือเมืองไพศาลีเกิดภัยพิบัติ3ประการก็คือ1เกิดภัยพิบัติจากอหิวาตกโรค
ค่ะ
2เกิดภัยพิบัติจากภูตผีปีศาจ
อืม
และ3เกิดภัยพิบัติจากข้าวยากหมากแพง
ค่ะ
ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเจ้าเมืองจึงมีการ ทูลอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาปราบบาปพระเคราะห์อันเนี้ย พุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์มาสวดพระปริตรเนี่ยแหละก็คือรัตนสูตรเมื่อสวดรัตนสูตรแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาทำน้ำมนต์เพื่อประพรมให้เมืองน่ะกลับคืนสู่สภาพปกติซึ่งอันเนี้ยมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกเลยแล้ววันเนี้ย เราก็มาทำพิธีเนี้ยตามพระไตรปิฎก
อย่าง
นะ
อืม
ผู้ที่ได้อาบน้ำมนต์ในวันนี้จะเป็นยังไงคะ
ก็คือจะทำให้เขาเรียกสร้างความเป็นมงคลให้เรา
ค่ะ
มีความทำให้เรามีกำลังใจดีขึ้นแล้วก็เมื่อพระปริตรเนี่ยมาทำน้ำมนต์เนี่ยสิ่งที่มันเป็นอวมงคลทั้งหลายที่อยู่ในร่างกายเราอ่ะอาจจะเป็นสิ่งบางคนอาจจะมีความเชื่อว่าเรา ถูกลมเพลลมพัดนะ บางคนอาจจะเคยทำกรรมไม่ดีมา
ค่ะ
มันทำให้หลุดออกไป
ค่ะ
ทำให้ความสบายใจเกิดขึ้น
ค่ะ
นะตามขนบธรรมเนียมโบราณนะครับแล้วก็การสวดเทวดานพเคราะห์เนี่ยเป็นการสวดที่ทำให้เทวดาประจำตัวของเราอ่ะสวดสรรเสริญคุณเทวดาประจำตัวของเราแล้วก็ทำเทวตาพลีโดยการมีการทำสังฆทาน
ค่ะ
แล้วเอาบุญเนี่ยอุทิศให้กับเทวดาที่รักษาตัวเราหรือเทวดาประจำวันเกิดเราด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือดีทั้งในทางพุทธศาสนาและดีในทางความเชื่อของคนที่เชื่อเรื่องเทพเทวดาทั้งหลายครับ
ค่ะ
อยากให้คุณนัทช่วยฝากสักนิดหนึ่งเพราะเห็นว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากเวลาใครที่มาที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนอกเหนือจากการอาบน้ำมนต์เนี่ยคุณนัทเองยังมีเทคนิคแล้วก็วิธีในการแนะนำในการไหว้ศาลหลักเมืองด้วยอยากให้ช่วยพูดถึงตรงนี้ด้วยค่ะ
เวลาเราไปไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยนะครับเราจะอธิษฐานให้บุญที่เราทำโดยการบุญอันแรกที่เราทำง่ายที่สุดอ่ะก็คือการที่เราถือศีลห้าก่อน เราถือศีลห้าเสร็จแล้วเราเอาการถือศีลห้าเนี่ยเป็นเทวบูชาแด่องค์ท่านพ่อจตุคามรามาเทพเครื่องสักการะเนี่ยมันเป็นของเล็กน้อยซึ่งท่านไม่ได้มองตรงนี้หรอกแต่ โบราณเขามีก็แค่ง่ายๆก็แค่หมากพลูแล้วก็น้ำดื่มสักแก้วหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแล้วเราก็เอาบุญในการที่เราถือศีล5ข้อเนี่ยถวายเป็นเทวตาพรีเทวบูชาแล้วก็ขอให้องค์ท่านพ่อเนี่ยช่วยในเรื่องที่มันเป็นไปได้นะฮะส่วน ที่อื่นนอกจากที่หลักเมืองนครเนี่ยเมืองนครเป็นเมืองน่ารัก เป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมีแหล่งที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยหลายที่วัดไอ้ไข่หรือที่นี่วัดเทพพนมเชือดและมีถ้ำพระราหูซึ่งเป็นถ้ำที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุด
อา
ในตำนานของพระราหูนะฮะถ้าท่านใดที่มีโอกาสมาก็เรียนเชิญมาเที่ยวแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เมืองนครศรีธรรมราชเรียนเชิญ
สุดท้ายสมมติว่าถ้าใครที่ศรัทธาในองค์ท้าวจตุคามแล้วก็อยากติดตามคุณนัทสามารถไปดูรายละเอียดหรือว่าอยากสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ที่ไหนบ้างคะ
อืม อืม
ก็ได้ที่เพจนัทแฟนพันธุ์แท้และทีมงานหรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ธนัทชัยวัฒน์จิรศักดิ์ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ